กรณีที่มีการพาดพิงการดำเนินธุรกิจก๊าซธรรมชาติของปตท.นะคะล่าสุดวันนี้มีการออกมาชี้แจงค่ะคุณผู้ชมโดยทางคุณวุฒิกรสติถิตประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยถึงกรณีการพาดพิงการดำเนินธุรกิจก๊าซธรรมชาติของปตท.ที่จำหน่ายให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมีในราคาที่ถูกกว่าโรงไฟฟ้าเป็นสาเหตุให้ค่าไฟแพงซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะโดยคุณวุฒิกรระบุว่าการจัดสรรก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยให้แก่กลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเป็นสัดส่วนเพียง 20% ใช้ในภาคอุตสาหกรรมขนส่งและก็ครัวเรือนประมาณ 30% และใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า 50% ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปริมาณความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติเพื่อผลิตไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่ปริมาณการผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่ดำเนินการมากว่า 40 ปีปริมาณสำรองและปริมาณการผลิตลดลงไม่เพียงพอต่อความต้องการจำเป็นต้องมีการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากประเทศเพื่อนบ้านและนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว LNG จากแหล่งต่างๆทั่วโลกทั้งนี้ราคาก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าและวัตถุดิบของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีใช้ต้นทุนราคาเนื้อก๊าซเดียวกันสำหรับในส่วนที่ต้องจัดหาเชื้อเพลิงเพิ่มเติมเพื่อใช้ผลิตไฟฟ้าหรือวัตถุดิบเพิ่มเติมในแต่ละผลิตภัณฑ์จะเป็นไปตามปัจจัยสถานการณ์ตลาดพลังงานโลกและตลาดของผลิตภัณฑ์นั้นๆนายวุฒิกรกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าตลอดระยะเวลาของวิกฤตโควิด -19 และสงครามรัสเซียยูเครนส่งผลให้ราคาพลังงานปรับเพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อการผลิตพลังงานในตลาดโลกปตท.ในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติได้ร่วมแก้ปัญหาและบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมรองรับปริมาณความต้องการของประเทศทั้งในภาคประชาชนการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเป็นจำนวนเงินรวมกว่า 20,000 ล้านบาทเช่นการสำรองน้ำมัน 4 ล้านบาร์เรลการตรึงราคา NGV การช่วยเหลือราคา LPG แก่หาบเร่แผงลอยผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการสนับสนุนเงินเข้ากองทุนน้ำมันและการขยายเครดิตเทอมแก่กฟผ.เพื่อลดภาระค่า FT เป็นต้นโดยปตท.นะคะให้ความสำคัญในการดำเนินงานให้เกิดประโยชน์แก่ทุกภาคส่วนอย่างสมดุลค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ